มาดูวิธีการ Reset การ์ดนะครับ เราก็มาที่ Latest นะครับ มาที่ Bolt Card นะเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาคลิกที่ QR code ตรงนี้นะครับเราอยากจะลบตรงนี้นะครับเราก็มาคลิกตรงนี้เลย คลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นหน้า Create ก่อนนะครับ เราต้องมาคลิกที่ไว้ตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ QR code ตัวนี้นี่นะในการ Reset Card นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ
เราก็มาที่แอปพลิเคชันเดิมนะครับ Bolt Card NFC Programmer นะครับ นี่นะ แล้วเราก็มาคลิกที่ Reset Key ตัวนี้นะ นี่ นี้ คลิกลงไปนะครับ แล้วเราก็จะสแกน QR Code ตรงนี้นะ เราก็คลิกสแกน QR Code นะครับ สแกน QR Code ปึ้งนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ Reset Card Now ตรงนี้นะครับ คลิกปึ้งขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วเราก็เอา BoltKey BoltRing ของเราขึ้นมานะครับ เราก็มาแตะ ขึ้น Success แล้วนะครับ โอเคนะครับ เราลองมา read ดูซิว่ามันจะมีอะไรอยู่ไหมนะครับ มันต้องตรงนี้มันต้องขึ้นว่า 00 นะ แล้วตรงนี้ก็ต้องไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่นะครับมาแตะ นี่นะ ด้านบนไม่มีข้อมูลอะไรแล้ว ด้านล่างเนี่ย 00 หมดเลย แสดงว่าตัวนี้เป็นการ์ดเปล่าๆแล้วนะครับ นี่คือวิธีการรีเซ็ตการ์ดเพื่อที่จะเขียนข้อมูลลงไปใหม่นะครับ
พอเราใช้แอป Boltcard NFC Programmer ในการรีเซ็ตการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาลบ Delete Card ตัวนี้ทิ้งด้วยนะ อย่าคาไว้แบบนี้นะครับ อย่าคาไว้แบบนี้นะครับ ก็คือคลิก Delete Card ตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับนะมันจะ backup นะครับ ถ้าเป็นในคอมนะครับ มันจะ backup เอาไว้นะครับ ก็คลิกโอเค ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ เท่านี้ก็เป็นการรีเซ็ตการ์ดเรียบร้อยสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ สามารถเอา BoltKey หรือ BoltRing เนี่ยไปมอบให้ผู้อื่นได้แล้วนะครับ เรียบร้อย